สบายดีพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาหอดเพื่อนเป็นทีเรียบร้อย
กินยังอ่ะยัง
ขี้
กินยัง
กินขี้
กินยัง กินกินยัง กินยังไม่ไม่
อ้าวอีซีด้วยสะ ได้อะไรมาบ้าง
บ่ได้หยัง
ที่จะไปกับพาย
ไปจนหอดที่ไปแม่น้องกระทั่งก็บ่ได้ห้อยพ่อหน่วง
เชื่อนะ
อืม
ถ้าจะเฮาได้อะไรได้กับได้นี่
อืม
ได้แต่ตั้งอย่างผู้เดียวมือนี่
เฮาผู้เดียวแล้ว
อืม
มาทำผู้เดียวแล้ว
โอ้ขี้ซี่เล่า เงินทั้งนั้นเราอ่ะ
อืมเงื่อนก็ตามป้น
คนน่ะ ดีใจหุ่มแน่เนาะ จนถอถึงโต้น
ไม่หยัง เออ
ป้า
อามากุ๊กตุกน้ำตุกใน
ไม่ยังอันนี้
แหบ่
ถ้ามันบ่ได้กินอิ่มกินเต็มแห้งกับสิเต็กเนาะ
เออแห
อันนี้ใครแต่ว่าได้กินอิ่มกินเต็มเนี่ย
ตุกน้ำโตบ่ตัวน่ะ ตัวหาในใจอันน่ะ
ใจยังใจ
อืม
ผักผักเอาอยู่เฮือนนะดิ อันนั้นจะแปลมาแกง
เอาแน่นอนหน่อย
อืม แข่งกัน แค่ตู้ตกโต๊ะเนี่ยมันเราไปปิดเอาเบอร์สามหน่วยของเขาซ้ำ
ต้องรู้ว่าล่ะ
อืม แค้นแค้นอยู่สามหน่วยมันก็ไปปิดเอาเบอร์สาม
อันนั้นนะ
อืม แค้นอยู่ในต่ำๆฮะตกโต๊ะในกกม่วง เอาไว้มันสีเน่ามัน
บ่ต้นค่ะ
ต้นพามบ่ เอาไว้มันสีเน่ามันเพราะว่า
อืม
ไปได้ไปหาเขียดเด้หวยขยองได้
จักมึงบ่
แปลว่ากุหลาบแล้วแปลว่า
ขายอันนั้นแล้วก่อนขายบักกะลี่แล้วก่อน
<coughs> ยังบ่หลาบอยู่บ่
บ่ เพิ่นยังบ่ลา
ไปหวยขยองนี่สิไปน้ำอยู่บ่เนี่ย
อยู่ข้างมา
กูสิค้างมึงต่อไปกันเลย
เอามามาแบกเอากระสอบเมื่อ
ห้าม
ทั้งหมดแล้ว
เอาลงมาให้ เอาเสียมไป ไป
อืมตากันดิ
แบกเอากระสอบถือเสียม
ขมิ้นอยู่ตุ๊บตุ๊บ
เพิ่นชิเมื่อก่อนแล้วเนาะค่ะ
อะไรแม่ไม่แส่นี่
ไม่แชะ ไม่แชะเจ้าจิไปขายใช่
บอลเราเคยคายพุ่นละ
อืม
มือเช้าไปเอามาบ่ นะพี่
ป้าดำโทรมายังวะ
เสียมเสียมนั่ง เสียม
หึ
เสียม ไปกินน้ำพอมึง
มาจับข้างหลัง
แม่กระเป๋าเฮบ่ตัวน่ะ
บ่
เออเห็นได้สอบตัวนี้
ไม่ใช่กระเป๋าเฮน่ะ
อยู่รถไทย
เอาเลยสอบใช้พูด
บอกฟักแม่แม่ ไปปุ้น ไปดอกอยู่
อ่ะ
มันอยาก
อืม ให้สิไปเอาใหม่ให้อยู่ใกล้ๆอะ
มันบ่อึด
อืม แน่น
แห้งแต่น้ำลายหรือเน่า
เหย้าแล้วเจ้าย่าง เหย้าสิทน ไปมื้อนี้ได้ความว่างเปล่า ได้กินอิ่มหัวพุง
ไปที่อิ่มกันไม่ใหญ่
โอ้ไปแล้วก็จะเปิดธนาคารนะตัวนี้นะ หลัง
เขาหลับก่อจ้ะ คันเจ้าอยากก่อให้ผัวจะมาก่อโลดมาค้นอิฐค้นปูนนำกันโลดเขาไหลเป็นแผงแผงไผแผงมัน ไผมีความสามารถก็มาก่อและแผงไผแผงมัน แล้วแผงได้เงินแล้วแผงได้เงิน
กูบอกกูไม่ได้แล้วกู
มึงก็กับผัวมึงเฮ้ย โอ้ยอยู่เทิงเฮือนของหม่องของหม่อง
ใช่อีลอย
เทิงเฮือน
คือบอกงี้สิ
โอ้ย ป้าหมักถั่วมาแต่ไส
มันคืออีซี
คือบ่ออกกินซะตอนน่ะ
หัวแพ้ไปจีจัก
อืม ได้กินของแซ่บของนัวแล้วบ่กินฮอดหมักถั่วหมักทางตัวเองถือไป
อืม เลขน้ำก็ชิเมื่อย กินมาน้ำกระตุกอัน กินมาน้ำโหลดแห้งปากแห้งปากแห้ง อีหยัง
อืม
โอ้ยได้หอยบ่พ่อเศร้าหน่อย จะแม่นกุหลาบ
ฮะพี่ลูก กี่เอ้ย มักเดือไผจะมาเหียนี่ โอ้ยมักเดือจังนั่นแหละนี่มันไม่หนาวจักแหละ กิ๊กจะ กิ๊กจะ ไร คนหู สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องลูก เอาสบายดีพี่น้องซะ สบายดีพี่น้อง คนสวย
สวย
คนสวย
สวย
คนสวย
สวย
มียังลูก เขียกอามาขู่มาข้างเขียก เออเอาขู่มา
กูนะ
นั่งตั้งลง เขียก
ยัก
เขียก
ยัก
เขียกกบ
อีก็
เขียก เขียก
ยัก
เขียก หอยมือนี่ โอ้ย ได้เขียกนี่แหละพี่น้อง ใช้เขียกนะ เขียกกบ
七个，
เขียกเขียก
一，
เขียกกบ
嗯，
อึ้น
คอืเดียว เย่
พอได้ป่น หอย
เฮ้ย
จี
ดี
จีหอย
หอย
จีหอย
กระปู
เฮ้อ
บู
กระเป๋าโตหรือบ่เอาซะ
อย่างเล่าให้เราเอาเมื่อโลด
อันเจ้าหมากอันนี้หน่วยเดียวน่ะ
เพิ่นเอาของไผเสมอน่ะ
เอาของเขา
ติ๊บข่าวเพิ่นก็อยู่พี่
เออที่ปลาดีก็มาฝาก
นิ่ง